สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ALP Cast Station นะครับผม รายการที่จะ cast เกมทุกเกมนะครับผม วันนี้เป็นโปเกมอน เอ็กซ์ วาย เอ้ย เป็นโปเกมอน Y episode หนึ่งนะครับ เตรียมตัวรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กับผมแอดนิวโชนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากจะบอกว่าไฟล์เสียนะครับ เลย เนื่องจากที่จริงอะเทปแรกอะถ่ายเสร็จแล้ว เลือกคิโรมัสึตัวธาตุน้ำเป็นตัวแรก แล้วก็เลือกตัวที่สองเป็นตัวฟูจิกิดานิเอ่อตัวพืช ทีเนี้ย save หาย เออ ไม่ใช่ save หาย ทีเนี้ยไอไฟล์ตัวแรกอะไฟล์ของตัวเริ่มต้นเนี้ยเสีย แอดมินเลยต้องมานั่งเล่นใหม่ อาจจะไม่ต่อเนื่องกันเท่าไหร่ เพราะว่าแค่เลือกโปเกมอนแม่งก็ไม่ต่อเนื่องกันแล้ว เนื่องจากนั้นแอดมินก็เลยต้องลบ save แล้วก็ลงใหม่ไปเลยนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจอะไรไปนะครับ แน่นอนว่าโปเกมอนที่ได้มานั้น แน่นอนว่าเดี๋ยวพอเป็นเทปต่อเป็นเทปต่อจากคือจะบอกไงตอนเล่นตอนนั้นน่ะถึงยิมสามผ่านยิมหินไปแล้ว อ่า เอ้ย ผ่านยิมคอนคอนนี่ไปแล้ว คอนนี่ เออ ไปแล้วเรียบร้อย รอบที่แล้วเลือกหญิงนะครับ เราก็เลือกหญิงเหมือนเดิม เพราะว่าผมถูกใจเซเรน่าอย่างมาก เซเรน่าที่สวยที่สุดต้องเป็นเซเรน่าคนแรก ทีเนี้ย ได้ คือได้เมกามาแล้ว โปเกมอนก็ถึงแล้ว <coughs> โปเกมอนก็ถึงร่างเมกาเรียบร้อย เวลสี่สิบกว่าๆจำไม่ได้ แต่ว่า โอ้โห เสียเลย กำลังจะไปสู้พืช ไฟเสีย โอ้ย เซ็งเลย รอบที่แล้วตั้งชื่อ New Show Cat รอบนี้ก็ New Show ธรรมดาแล้วกัน yes โอเค รอบแรกเลือก แอดมินตอนแอดมินยังไม่ได้ cast อะเลือกโฟโกะกับลิซาดอน รอบที่สองมาตอนไฟล์เสียเลือกเคโรมัสึกับเคโรมัสึกับฟูจิบานะ รอบนี้แอดมินก็จะเลือกเป็น อ่า จะเลือกเป็นไฮริมารอนตัวพืชกับ ไอกับอันนั้นกับอะไรอะกับไอตัวไฟไอตัวตัวน้ำเออตัวท่าล่างอะไรกับเซริกามิเออนั่นแหละจิกเออจิกเซเรน่านี่น่ากลัวมากเงมีก็จิกแบบน่ากลัวอ่ารอบนี้จำได้แล้วเว้ยแม่นแล้วเว้ยอย่างนี้แม่นแล้วอ้าวทางไงวะบอกแม่นแล้วแม่นแล้วนะไปไม่เป็นอ่าเปลี่ยนชุดก่อนส่องกระจกเปลี่ยนชุดก่อนอ่าสวยรอบนี้ต้องสวยเห็นไหมเซเรน่าต้องสวย ไปลง หาแม่ แม่ค่ะหนูมาแล้วค่ะ อ้าวลูกมาแล้วเหรอ วันนี้ลูกเป็นวันที่รับโปเกมอนใช่ไหม ใช่ หนูจะเป็นเทรนเนอร์ หนูจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ หนูจะเป็นโปเกมอน master หนูจะไปจีบพี่ชี้ เพราะหนูชื่อน้องหน้า ในจำได้ว่าในห้องไม่มีอะไร มีกูก็ไม่เอาแล้วตอนนี้ เอ้ย ขึ้นไปดูก่อน เดี๋ยวลูกเพจแบบ เอ้ย กูยังไม่ได้ว่าจะไปเลย เอาไปก็ไป เดี๋ยวค่อยตอนลาแม่ค่อยมาเอาอีกทีนึงก็ได้ อ่า สวัสดี ไอ้นี่แม่งพอแบบไม่มีหมวกแล้วแม่งหน้าตาน่าเกลียดอุบาทจิตพอพอ พอพอไอ้พีชิไม่ใส่หมวกยังดูดีกว่าอีกอะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ผู้ชายเนี่ย ถ้ากูเลือกตัวผู้ชายนะไอ้ตัวข้างกิ๊กกู กูพูดทุกเทปเลย แอดแม่งพูดทุกเทปเลย ไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะ เออ ถ้าแม่ง ถ้าเราเลือกตัวผู้ชายนะ กิ๊กกู เมียกู ไป น้องหน้าก็เหมือนกันแหละ ไม่ใส่หมวก ไม่ ไม่ต่างกัน ไม่มีรองเท้าสเก็ตบอร์ด เอ้ย กูขี่มึงไปไม่ได้อยู่แล้ว มึงไม่ให้กูไป อยู่มึงนอนแล้วกูก็ขี่เลยเหรอ ไม่ลาใครทั้งนั้น ไปเอาโปเกมอนก่อน อ่า ทุกคนก็เรียกเรามา ไป ไปเอาโปเกมอนก่อน ไป อยู่ฝั่งซ้ายนั่น <clears throat> ดึงตึง เอาโปเกมอนก่อน สวัสดีฮะ ขอโปเกมอนตัวหนึ่งฮะ ได้ครับ โปเกมอนที่หนึ่งนะครับ เอาไส้อะไรครับ ไส้โฟโกะ เคโรมาสึ ฮาริมารอนครับ ไม่ใช่ <laughs> กูพากนรกเองเลย นี่ ทุกท่านก็แนะนำท่ามาเลยนะครับ อ่า ใครก็ได้ เอ่อ เอลิน่า เอ็น เอาสุดท้ายแล้วกัน เผื่ออาจจะเปลี่ยน อ่า ใครแนะนำท่าได้ก็แนะนำท่าของฮาริมารอนกับ ฮิโต ฮิโตคังเงะมัน มันไฟ เออ เซริกามิ เออ อันนี้โฟโกะ เอาฮาริมารอนแล้วกันนะ ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวเทปหน้าคุณก็จะแปลกใจว่าทำไมอยู่ผมใช้เคโรมัสึ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจ รอบนี้ไม่เลือกตามพี่ชีแล้ว ในเทปนั้นบอกเลือกตามพี่ชี ทุกคนก็อาจจะงง เอาเผลอกดตั้งชื่อ ช่างมัน ข้าม เป็นวิธีข้ามการตั้งชื่อง่ายๆนะครับ ถ้าเผลอกดเข้ามา โอเคครับทุกท่าน ใครชอบก็ อ่า ก็ ปกติเขาต้องปิดเทป แต่ว่าไม่เป็นไรเราโฆษณาตอนนี้เลย เอ่อ ใครที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ไว้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแบบให้กำลังใจเราในการแคสเกมต่อๆไปนะครับ ก็ขอแอบบอกนิดนึงนะครับ แอดมินได้นิเซโคสำหรับพี่วิต้ามาแล้ว แต่ขอ แต่ขอลองเล่นแล้วก็ลองจับใจความของเรื่องดูก่อน เพราะว่า เอาตามตรงอะ เอาตามตรงอะ คือพูดตามตรงนะ ไม่แน่ใจว่ามันว่าว่าเราจะแปลอะไรได้หรือเปล่า เพราะว่าแอดมินแม่งเรียนภาษาญี่ปุ่นมันนิดเดียว แปลหิแปลหิวอะไรไม่ได้เลย อาจจะแคสไม่มันก็ได้ ก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้มาก ตอนมีเซโคยแอดมินเล่นเอามันอย่างเดียวด้วยซ้ำล่ะ อ่า เราได้โปเกมอนแล้ว เรากลับไปหาแม่นะครับ กลับไปหาแม่นะเฮ้ยแม่แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเลทเดี๋ยวเลทเดี๋ยวเลท ไม่ของกู thank you อาริกาโตโกไซมัสอ้าวมาโดนกูเหรอ ลืมไป อ๋อ มันจะได้ทางโปเกมอนทางที่แพ้เรา เราเลือกฮาริมารอนไปมันก็จะเลือกโฟโกะ อ้าวเคโรมาสึเหรออ๋อเคโรมาเออลืมโฟโกะมันไฟ อืมอ่า นี่ ถ้ากูชนะทางมึงไม่ต้องยุ่งยาก นี่ไง อีกครั้งก็ตายแล้ว ภาษาเคียวมาสื่อเอง ที่จริงอยากปามาเตอร์บอลโปเกมอนไปจับไว้ซ้ำ ที่จริงนะ เอาตามตรงนะ มาสเตอร์บอลอ่ะ มันน่ามันน่าจะเขียนแบบว่าจับบอลกับโปเกมอนคนอื่นได้นะ ได้ป่ะไม่รู้ว่า ไม่เคยไม่เคยลอง คิดว่าไม่น่าได้โปเกมอนคนอื่น โหถ้าจับได้แบบ ปั๊มมาสเตอร์บอลอะไรอย่างเงี้ย มีแฮกกันละนาวอ่ะแอดมินว่า <coughs> กลับไปลาแม่ก่อน ก่อนกลับไปลาแม่ไปเอาของก่อน เอาเอะใจทำไม กูยังไม่ได้จะไป ได้โปเกมอนมาแล้ว ชื่อฮาริมารอนนะครับแหม story แม่งอาจจะเปลี่ยนก็เพราะว่ากูเปลี่ยนตรงตัวเริ่มต้นนี่แหละ พอดีไม่ไม่มีฮาริมารอนเป็น โอ ที ของตัวเอง ก็เลยอยากได้หน่อย คิโรมัสึก็ยังเป็น โอ ที ของตัวเอง ไม่ต้องห่วงนะครับ พอเป็นเทปที่สี่ไม่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับ เพราะว่าแอดมินได้เก็บเคโรมัสึไว้แล้ว เดี๋ยวตอนเทปสี่ก็จะแปลกใจว่าแม่งมีทั้งเคโรมัสึ มีทั้ง โฟโกะ มีทั้งฮาริมารอน มีทั้ง ฮิโตคังฮิโตคังเงะแบบลิซาดอน แล้วก็มีเซริกาเมะ ก็มีฟูจิกิดานิมาพร้อมกันหมดหกตัว เลือกไว้แล้ว ให้ลูกเพจแม่งได้จุใจไปเล่น <coughs> ตอนแข่งลีกก็คงจะไม่เอาเวลร้อยมาเล่นหรอกเอา เอาจริงๆ เกรียนเกิน เอาเมื่อกี้มันจะให้อะไรวะ กูเผลอตอบโนไปจนได้ อันนี้นี่ มันจะบอกว่าเนี่ย วิวยู อ่า โฆษณา ขายของตัวเองนะครับ ตามหลัก Nintendo ครับ กำลงกำไรมันไม่มีแล้ว เนี่ย มีอะไรให้ไหม ไม่มีอ่ะ กูจำได้ว่ามีไม่ใช่หรอวะ หรือไม่มีจริงวะ ไม่มี อ่ะ ไม่มีก็ไม่มี ไม่ได้แคร์ ไป ลง ไปครับ ไป บอกลา อ่า มาลากู โอ้โห ลาที่บ้านสะเทือน ไปละ อ่า มันจะบอกลาลูกอ่ะ มันไล่ลูกออกจากบ้านอ่ะ แม่ก็ไล่เหมือนกันอ่ะ แข่งลีกไม่จบไม่ต้องกลับ <laughs> แค่นั้นแหละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแม่จะไปกู้โลกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวหนูจะไปกู้โลกก่อนแล้วค่อยกลับ กู้โลกหนูก็ไม่กลับหนูจะจบลีกก่อนแล้วค่อยกลับ เอ๊โปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนนะ นี่ไงนี่ปะวะ จำได้ว่าด่านแรกนี่ไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย เมืองรับต้นเมืองแรกของซาโตชิมันคนละเมืองกับเซเลน่าเฉยเลยหรือเมืองเดียวกันปะ กูเมาปะเนี่ย เออมีกูซื้อแค่นี้ตังกูมีสามพันห้าอาจจะชนะไอ้เจนมาเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนแข่งกับโฟโกะกูจะเอาเคโรมาสึไปตีอัดหน้าเล่น เออนี่ไงโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่นี่ คือโปเกมอนเซ็นเตอร์อันอื่นมันก็มันก็ดีสภาพดีกว่านี้ใช่ไหมวะ อ๋อไม่นี่ก็อันนั้นอีกโอ้ อะไรวะ อืมโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนวะ หรือเราเข้าผิดที่วะ มันมีร้านเดียวอ่ะ ตรงนี้มีกี่ร้านอ่ะ นี่บอกว่า เออ สีส้มๆเนี่ย สีชมพูเนี่ยใช่เลย อ่า เอา ไม่ไม่ได้อีก ไป งั้นงานนี้ก็ตรงอย่างเดียวแล้วครับลูกน้องเอ้ย ใครยืนคุยเผื่อได้ไอเทม ที่จริงบางทีนะ คนที่มันเป็นตัวประกอบฉากนี้ มันแบบแบบคุยกันแล้วมีอะไรได้สักหน่อยก็ได้นะ แบบเป็น story เรื่องราวอะไรเงี้ย โปเกมอนเป็น เกมญี่ปุ่นมันส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเกมที่ต้องค้นหาโปเกมอนนี่ต้องได้ของเนี่ย เห็นไหม ปกติเกมเกมพวกในแนวของเกมญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นเกมที่ต้องค้นหา โอ้โห ค้นหาจริงอะไรจริง ทำมาไม่รู้ทำไม บางทางแม่งทำสักกว้าง อย่าง Evil Within อย่างเงี้ย ทำทำไม ทางยาวแม่งไปเก็บกระสุนสองสามนัดอะไรอย่างเงี้ย มันทำมาทำไม กูถามจริง มาทางนี้ออกไปดูก่อน เผื่อมีไอเทม ไอเทมที่แล้วไม่ได้สำรวจขนาดนี้นะครับ เทปนี้ถ่ายทั้งทีมีเมมเยอะละเอียดหน่อย เทปที่แล้วแม่งเมมหมดสองสามรอบแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเทปสองเทปสามเนี่ยหมด เมมหมดตลอด เนาะให้กูออกได้ไหมเนี่ย มันไปได้ใช่ไหม ไม่ไล่กูก็ไปอยู่แล้วตอนเนี้ย เออ เสียเวลาตรงสู้อะพีจอร์ด อืม ใช้ยายากุมรอบที่แล้วจับยายากุมะรอบนี้ก็ต้องเป็นโปเกบอลมีสักลูกไหม ไม่มีก็ฆ่ามันทิ้งแล้วกัน อืมมันธาตุพืชมันตีไม่เข้านี่หว่า เออ เดี๋ยวมาจับพีจอร์ดไว้ พีจอร์ดในภาคโอเมก้ารูบี้มันหาไม่ได้ ของหายากของแร ตึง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  ที่จริงก็ไม่อยากจะลบเซฟหรอกนะแต่ว่าเอา สอนกูจับโปเกบอลให้ให้กูให้โปเกบอลกูด้วยไหม ฮอบบี้ ไปเลย เยกุมะ อ่ะไปเองปล่อยมันไป ทำไสลม แตะ แตะ แตะไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้น อย่าใช้โปเกบอลชาร์จซ่า กราฟิกเสียงด้วยตัวเอง เงี้ยงเงี้ยง เงี้ยง แตง แตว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  ได้ได้ ปล่อยมันไปมันก็แค่โปเกบอลเรา ให้นะมึง เมื่อกี้กูเพิ่งเจอพีจอร์จเองโห นั่นขอบคุณเจอพีจอร์จรอบหน้าจับนะครับแหมทุกคน จำคำไว้ให้ดี แต่ก็ไม่ได้มาใช้หรอกพีจอร์จอะเอามาใช้ใส่ท่าไฟเฉย ต้องการแค่อยู่ในโอเมก้ารูบี้เฉยๆไอ้ต้องการย้ายใช้ป้าย ฮอบบี้ไปเลย อันนี้มาลอน รันได้ไหมวะ จะรู้เพจจะว่าแบบอะไรมี แอดมินแม่งปงแม่งป๊อตอะไรอย่างงี้ไปดูเทปหลังๆนะครับเล่นจนเบื่อเลย บอกเลยเทปหลังๆนี่ เล่นจนเบื่อ แบบไม่ต้องบอกลงบอกป๊อตอะไรนะครับเทปเทปหลังๆเล่นจนเบื่อ เทปนี้ยังอีกยาวไกลนัก นี่เพิ่งสิบห้านาทีแรก อืม เต้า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  อิง สุนัขน่าน้อยน่ารัก มีทุกภาค พูดเลยมีทุกภาค ภาคไหนกูไม่เห็นมึงนี่โคตรประหลาดใจเลย <coughs> เอาตรงๆภาคไหนไม่มีไอตัวเนี้ยแม่งกระแสไม่เคยฮิตสักที เอ้แบ็คไวท์มีบอกว่าจำไม่ได้ นี่แน่ไม่รู้อะแต่อันนี้ มั่นใจว่า มีอะ ฟัง แปลวไปแล้วแปลวไปแล้วแปลวไปแล้ว ทุกคนดูอีกทีก็จะงงเราก็พูดหลายๆครั้งย้ำไว้หลายๆครั้งนะครับ ย้ำอีกทีว่าเอ้ย เอา ตามกูไปเหรอ ไม่ต้องตามกูมา ที่กูรู้แน่ๆทางนี้ไม่มีของให้เก็บ ให้อะไรกูไหมงกไหมงกติ๊บนี่ พาลูกเพจหาของก่อน เดี๋ยวเทปหน้าแม่งก็มาเดี๋ยวเทปหน้าเอ๊ะลูกเพจก็จะงงเอ๊ะมาเก็บแล้วมาเก็บทำไมอีก อ่าก็ย้ำอีกทีมาคนละเทปกันยายากุมะไม่เอาแล้ว สองตัวแล้วพอแล้ว ได้ไปสองตัวแล้ว ปล่อย เราจะรักแค่ฮาริมารอน ในกลุ่มเรามีเพียงแค่ฮาริมารอนเท่านั้น นี่ตาย แบ็ค อิง เวลแปดนะฮาริมารอน โฟโกแอดมินคงจะเอา โอ ที ของเซน่ามาใช้หรอคงไม่ได้เอา โอ ที ตัวเองมาใช้หรอก โอ ที ตัวเองมันเวลเก้าสิบไปแล้ว โอ้โหหาละเอียดกว่ารอบที่แล้วอีก กูจำได้ว่ารอบที่แล้วกูยังบางมีบางจุดที่กูยังหาไม่เจอเลย เออไม่สู้ละรันเอา โอ้โหกูว่าแล้ว ที่กูไปเทรดกับภาคอันนั้นมา แม่งตัวที่หาง่ายมากอยู่ในป่านอนดักได้ดักแด้ เดี๋ยวรอเทปชิดลอนออกแล้วเดี๋ยวแอดมินจะเล่น จะแข่งแบบเดียวกับที่ซาโตชิแข่งกับชิดลอน ว่าจะลองทำมานานแล้ว <coughs> เอาโปเกมอนแบบเดียวกับชิดลอน ที่แบบที่แบบเดียวกับที่ซาโตชิใช้ไปแข่งกัน โอ้ยให้แจกอันนี้เยอะจังวะ อ๋อแม่งหนีกูเหรอ เอา มันยาโดบนี่นะ ไม่เอาอ่ะไม่ชอบไม่ชอบยาดม ได้ข่าวไม่ใช่ ให้กูรันไม่ได้อีก เฮ้ย ไม่เอากูอยากไป คุยด้วยดิมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็คุยให้ลูกเพจดูเฉยๆ มันไม่มีอะไร เอ้ยอะไรบวกไหมบวกไหม อะไรบวกไหมไหนคุยกันไหม แม่เอาขวางให้เราขอบคุณ อะไรอ่ะ เจออะไรแบ่งกูหน่อย thank you ขอบคุณ เนี่ยเพื่อนที่ดีแล้วมึงก็แบบตามกูแล้วก็ไม่ช่วยกูสู้เลยอ่ะเออ มึงก็เปลี่ยนตัวมาสู้กับกูก็เปลี่ยนตัวมาสู้แทนกูก็ได้ไม่ใช่หรอวะ เอา ทางนี้จะเข้าไหมวะ โอ้โหไม่เข้าเทคดีกว่าเยอะ ตอนเลือกตัวเริ่มนะครับทุกคนมีคนส่วนใหญ่บอกว่าให้เลือกเคโรมาสึเออ เคโรมาสึ speed โอเคถือว่า speed โอเคอยู่ ระหว่างโฟโกะกับเคโรมาสึเลือกใครก็ได้หรอกคงไม่ต้องไป เรื่องมากหรอก แต่ช่วงนี้ไม่รู้ว่าโฟโกะมันแจกหรือเปล่า โอ ที ของเซน่า ถ้าแจกก็เอามาใช้เลยแนะนำ ให้มีแนะนำ กูจะตายแล้ว ไม่มีใครคุณจะคุณเครือกูเลย ไม่หรอกมันแจก ยาเยอะ นี่เนี่ยมันแจกของเยอะทางนี้ กูชนะโปเกมอนที่กูแพ้ทางทั้งสองตัวเลย โอ้ เอ่อโปเกบอลไม่เอา อ่ะให้ฮาริมารอนหน่อยจะตายอยู่แล้วฮาริมารอนน่ะ นอนนอนเป็นเอ้ยทางนี้มันทางลัดไม่ใช่เหรอ เอ้า ขวางกูไหมอ่ะ นั่นขวางกู อืมอย่าดมเอ้ยอย่าดม ไม่เอาไม่อยากสู้ ป๊อต ไปต่อเลย งั้นไม่รู้มันมีอะไร แต่ไม่รู้สึกจะไม่มีอะไรที่ดิน นอนน่ารักคิมิจะได้ ไรขี้เกียจสู้บอกแล้วขี้เกียจสู้ บอกแล้วขี้เกียจสู้ไปเลยไม่ต้องยุ่ง ขอสู้กับเทรนเนอร์เอาเงินพอละ เอ้ยอย่าโดบทัดอะไรวะ น้ำเหรอ เออทำอะไรก็ช่างน้ำพืชไฟไม่สู้ด้วยทั้งนั้นแหละ เหนื่อย ไปจะแค่ให้จบจบ อ๋อตามกูเอา แม่งขวางกูทุกคนเลยอะ ไอ้นี่ให้โปเกบอลกู ไม่แจกให้กูทีเดียวมึงให้กูเลยตอนนี้ มา มากูอยากได้เงิน กูไม่รู้มึงจะสู้ไหมเอาเงินมา กูต้องการเงิน Shut up and take my money ปิกาจูเหรอปิกาจูเหรอ อืมไงฮาริมารอนน่ะ เอาเหรอ เราจะไฟเหรอเอ้ย ไม่ใช่ ปิกาจูไปงี้เลย ปิกาจูติดตัวชาอีกเออ แน่นอนว่าตัวชา นั่น อัตโนมัติเลย ปิกาจูแม่ง กูยังไม่เห็นซาโตชิจับว่าจะชาเลย ไม่เห็นแบบสู้อะไรวะแบบในในการ์ตูนไม่เห็นแบบตัวชาอย่างนี้เลย ในเกมแม่งทำปิกาจูมาดีเกินไป ดีหาอะไรเลือดแม่งต่ำมากเลย ปิกาจูซาโตชินี่แม่งแบบอึดมาก ปิกาจูกูนี่แบบ โอ้โห อะไรวะเข้าหลีกทีเดียวตายอะไรเงี้ย เวลต้องสูงกว่ามันเยอะ ถ้าเล่นเล่นปิกาจูไรจู ปิกาจูอ่ะเอาเข้าหลีกไปเหมือนเหมือนเอาเอาเป็นตัวให้ตกตาย ถ้าคิดว่าจะเอาเข้าหลีกจริงๆอ่ะปิกาจูต้องเวลสูงกว่าเพื่อนแบบห่างกันสักสิบเวลเงี้ยสิบเวลไม่มีปัญหาอะไรบางทีอ่ะ หรือไม่ก็อาจจะต้องแก้ปัญหาในการใช้หินสายฟ้าเป็นไรจู ซึ่งภาค เอ็กซ์ วาย เนี่ย หินสายฟ้าไรจูได้มาอยู่แล้ว ได้มาอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เอ้ยนี่ไงโปเกบอล ตากูไม่ถั่ว เยะ จบเทปแรกเถอะ เหนื่อยแล้ว อย่าดมอีกแล้ว โอ้ยไม่อยากได้ยาดม รันเถอะ ไปออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เออ อาจจะสรุป story รวมสักทีเออ เหนื่อย เอาจริงด้วยไอ้พวกสามสี่ตัวมาเนี่ยเออ คือจริงๆมีแค่สามคนอะในกลุ่มเนี้ยอีกสองคนที่เหลือตัวประกอบไปพร้อมกันออกพร้อมกัน โอ้แสดงว่ากูต้องเล่นต่อสิเนี่ย อ๋อมันออกไปพร้อมกัน จำไม่ผิดเหมือนจะจบเทปแรกแล้ว เราดูเทปต่อไปนะครับ มาจบแล้วครับ รอติดตามเทปหน้า ก็จะมีโปเกมอนอะไรใหม่ๆมาซึ่งแม่งแน่นอนว่าเยอะ
จบไปแล้วนะครับกับ episode แรก episode หน้าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ อยู่ตรงบริเวณหัวมุมนะครับ ไม่รู้มุมฝั่งไหนก็ชี้ไปชี้มาครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ